นานนะครับลงตัวได้เร็วเหลือเกินผิดกับชลบุรีที่คู่หน้ายังยังไม่ลงล็อกเท่าที่ควรเกมเริ่มนะครับหาตัวขยับไม่มีย้อนหลังมาให้อาทิตย์
ครับ
อาทิตย์ยิงเลยครับโอ้โห
จังหวะ ยิงไกลของอาทิตย์ดูครับ ระยะไกลมากนะครับจับแล้วใส่ด้วยซ้ายเลยโอ้ไม่ปัดนี่เสร็จแน่นอนครับ ดีว่าบอลเนี่ยไม่ไกลตัวของชนินเท่าไหร่นะครับแล้วปัดทิ้งออกไปโอ้ช่วงหลังมามั่นใจมากครับอาทิตย์สุนทรพิษ ปีนี้ยิงไปแล้วสองประตูครับนัดที่แล้วยิงฟรีคิกได้ด้วย
มีบรูโน่โฉบมาแล้วเปิดเปิดมาจุดนัดพบโอ้โห เป็นเดนิสมูริโลแล้วครับโอ้ยังไม่เข้ากรอบ
ละลอกแล้วต่อเนื่องเลยครับบอลจากสรัญยูครับให้มาที่บรูโน่เปิดมาจุดนัดพบตรงนี้แต่ว่าโอ้โหยิง ยิง
บล็อกแล้วเหลี่ยมนี้ได้ซ้ายของทางเดนิสโอ้โห
โอ้โหตอนนี้ กลายจะเป็นเกมรุกแบบวันเวย์แล้วนะครับเพราะว่าเชียงรายขึ้นมาแล้วได้จบตลอด ยังดีที่ตรงตัวของชนินนะครับ โอ้เกมรับชลบุรีตอนนี้โดนบุก ทุกทิศทางเลยครับซ้ายทีขวาทีคราวนี้ทะลุมาตรงกลางแล้วได้ยิง
เร็วครับออกมาที่เกิกฤทธิ์ครับซ้ายของเกิกฤทธิ์ทวีการก็ ไม่เข้ากรอบแล้วฟ้องว่าฉลับน่าจะเป็นบอลตั้งแต่จากประตูของเชียงราย
บอลจากดอนซันโตสครับที่แย่งมาเกิร์ลิสจับแล้วพลิกยิงเหมือนจะไม่โดน ดูอีกทีครับ มุมของเกลิกฤทธิ์ยิงโอ้โห
สรุตาดวงกับนพนนท์เข้ากรอบไปโทษได้ถึงเส้นหลังแล้วยิงยัดมาโอ้โหหนึ่งศูนย์นะครับโดยสรัญยูอินตราช
โอ้โดนจนได้ครับชลบุรีหลังจากโดนบุกอยู่นานแล้วสรัญยูครับโฉบมาอยู่ในกรอบอีกครั้งวันนี้เกมรุก ริมเส้นฝั่งทางขวานี่เติมกันสนุกเลยนะครับเจาะทางซ้ายของชลบุรีหลายรอบแล้วสุดท้ายได้จนได้ครับ ดูครับบอลข้ามไปทางซ้ายให้กับสรุตะนะครับสรัญยูไม่มีใครประกบเลยครับ แล้วเปิดยัดเข้ามาเนี่ยโอ้โหหลุดเดนิสไป ก็มีดาบสองคือทางด้านของสรัญยูครับลงกรไม่ได้ดูเลยนะครับตัวประกบ
อารมณ์ มองมองแต่บอล
ใช่ครับ
มองแต่บอลหุบเข้าไปในปล่อยให้ อาซัมเซาอาซัมเซายิงฉลับนิดๆแหละครับเป็นลูกเตะมุมของชลบุรี
อาซัมเซาจับแล้วยิงเนี่ยไปติดอาทิตย์นะครับ
ประกิต ประกิตพลิกได้ซ้ายก้มหน้าปั่นลูกนี้ใส่สายโอ้โหตีเสมอได้โดยประกิตดีพร้อมแล้วครับ
โอ้โหสุดๆครับลูกนี้ซ้ายของประกิตครับตีเสมอให้กับชลบุรี โอ้มีพื้นที่ครับแล้วก็มีเวลามากเลยเกมรับของเชียงรายเข้าประกบช้าครับตีเสมอให้กับชลบุรีได้สำเร็จครับ รูปเกมวิธีการเข้าทำอาจจะยังไม่ดีแต่ว่ายังมีทีเด็ดครับ มาครับแฟนบอลของชลบุรีได้เฮฮากันบ้างครับ ดูครับบอลจากเกริกฤทธิ์ให้มาประกิตนี่ครับว่างเลยนะครับเกมรับยืนกันต่ำไม่มีใครประกบไม่มีใครบล็อกสุดท้าย ประกิตได้หมุนกลับมาแล้วแต่งอีกทีหนึ่งโอ้โหเวลาเยอะมากครับวรวุฒินาเวศออกมาช้าไปนิดเดียวครับ ดึงหนีอาทิตย์แล้วนี่ครับมีเวลาก้มยิงโอ้โหแล้วยิงสุดๆเลยครับอินทรัตน์พุ่งไม่ถึง หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับประตูที่หกของประกิตดีพร้อมในลีกปีนี้
ลงกรเติมดูข้างในของประกิต เลงแล้วก้มหน้าใส่สายอีกแล้วครับว่า
กะต่ำเหลือเกิน ก็เป็นว่าที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับครึ่งแรกของเกมนัดสุดท้ายในเลกแรก ชลบุรีเสมอกับเชียงราย หนึ่งหนึ่ง นะครับ
ดูว่า เกมจะ สนุกตื่นเต้นแค่ไหนครับในครึ่งหลังดูบอลยาวใช้ความเร็วของโรดิโก้ทันนะครับทันแต่งเข้าสายของโรดิโก้โอ้โหแซง สองหนึ่ง เอาแล้วครับชลบุรีแซงแล้ว
โอ้โหเล่นมาสี่นาทีครับครึ่งหลังแล้วกลายเป็นชลบุรีครับพลิกขึ้นนำ โอ้ยจังหวะที่เชียงรายเล่นอยู่สิบคนนะครับต้องออกไปปฐมพยาบาลแล้วกลายเป็นจังหวะสวนกลับที่โรดิโก้ จบสกอร์ได้เฉียบขาดเหลือเกินครับ สองนักเตะ ดูครับจังหวะเข้าโอ้โหเข้าซ้ายแบบนี้นี่หมดสิทธิ์แล้วครับอินทรัตน์ แต่งแล้วจ่อๆขนาดนี้
ลูกยิงอย่างนี้ของเขาตอนอยู่ราชนาวีเป็นลูกแจ้งเกิดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ขวาตายซ้ายสลบของโรดิโก้แต่ว่าพอมาอยู่ชลบุรี ยังไม่ค่อยเห็นลูกถนัดถนีแบบนี้เท่าไหร่นัก นะครับ
เจอศักดิ์ยังนิ่งนะครับ
มาไหลให้เข้าเหลี่ยมซ้ายของโรดิโก้ซัดอีกแล้วก็ชอมาซ้ำโอ้ซ้ำติดบล็อกของอินทรัตน์โอ้อาซัมเซายังแค่ สองหนึ่ง ครับประตูที่สามยังไม่มา ผลอันตรายแล้วครับดูจังหวะที่น่าจะ สามหนึ่ง
โอ้ดูจังหวะให้ของประกิตมาที่โรดิโก้ก้มแล้วยิงเลยครับ โอ้จังหวะซ้ำของทางอัสซัมเซา ยิงไปไม่พ้นมือของ อินทรัตน์นะครับอยู่ติดติดกันด้วยโอ้แต่ซ้ายของโรดิโก้เกือบอีกแล้วครับ กลายเป็นรวนไปเลยนะครับสิบนาที
หลอกนพดลได้แล้วทันยังทันอยู่ออดโค้งมาเสาแรกบอลกระชอกกุยไปมาโอ้โหโอกาสทอง โอกาสทองของทางอนุสังสาน้อยว่า
ยืนรออยู่ บอลจากรุ่งรัฐที่เปิดเข้ามาตัวโฉบแรกเนี่ยแล้ว
โอ้ เหมือนโดน
นี่ครับ ณรงค์จันทร์เสวก
เหมือนโดนมือคิม ไปก่อนนะครับโอ้โห
อืมใช่ครับใช่โอ้ เหลือไปแล้วครับ
ก็ จบเกมเป็นว่าชลบุรีเก็บสามแต้มสำคัญได้แหละครับ
โอ้โดนน้ำก่อนนะ